ใต้ทะเลสาบฮอกวอตส์เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตลึกลับมากมาย และเหตุการณ์เดียวที่ในภาพยนตร์และหนังสือได้ดำดิ่งลงไปสำรวจเบื้องล่างทะเลสาบ ก็คือภารกิจที่ 2 ของการประลองเวทไตรภาคี แอดเคยทำคลิปเจาะลึกภารกิจมังกร และภารกิจเขาวงกตไปแล้ว ตามไปดูในช่องได้นะครับ ส่วนคลิปนี้แอดและบ่นหนัง จะพาทุกคนไปพบกับภารกิจที่ 2 ที่แฮร์รี่จะต้องลงไปใต้ทะเลสาบฮอกวอตส์เพื่อช่วยตัวประกัน แต่ก่อนที่จะกระโดดลงไป แอดอยากจะแนะนำให้แฮร์รี่โกนขนร่างกายให้เกลี้ยงเกลาซะก่อน ด้วยน้องไข่ Grooming เพราะมันจะทำให้แฮร์รี่ว่ายน้ำได้ไวขึ้นด้วยนะ นี่คือเครื่องเล็มขนน้องชายตัวเด็ด เล็ก พกพาง่าย มีนวัตกรรม SafeTech ที่ทำให้ไม่บาดผิวไม่คัน ขนขึ้นใหม่ก็ไม่คุด ไม่เป็นตอด้วย แอดใช้มาสักพักใหญ่แล้วครับ ชอบที่เขามีรองหวีทำให้เราเลือกได้ว่าจะเอาสั้นยาวระดับไหน ซึ่งมันดีมากเลยนะ เพราะบางคนก็ไม่ได้อยากให้มันเกลี้ยงขนาดนั้น อย่างรักแร้แอดก็ไม่ได้อยากให้มันโล้นเกินไป เหลือนิดหน่อยพอให้ดูน่ารัก แล้วพอใช้เสร็จก็สามารถแกะทำความสะอาดแล้วก็ล้างน้ำได้เลยนะครับ เพราะตัวเครื่องกันน้ำได้แบบ 100% แอดพกไปต่างจังหวัดด้วยนะ ใช้สะดวกมากเลย คือตอนนี้ไข่ Grooming เขามีโปรโมชั่นพิเศษกลางเดือนนี้ วันที่ 15-16 มกราคม ลดราคาเหลือเพียง 1,590 บาท จากปกติ 1,988 บาท ต้องรีบนะครับ มีเวลาแค่ 2 วันเท่านั้นกับราคานี้ แต่ที่เด็ดไปกว่านั้น เฉพาะเวลา 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนของวันที่ 15 มกราคม จะเหลือเพียงเครื่องละ 1,400 บาทเท่านั้นครับ ถูกมากแล้วก็ใช้ดีด้วย ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย และก็ใช้ได้แทบทุกส่วนของร่างกายเลย เอาละครับ เมื่อโกนขนร่างกายจนสะอาดเกลี้ยงเกลาจนมั่นใจแล้ว ก็เตรียมตัวดำดิ่งสู่ใต้ทะเลสาบฮอกวอตส์กันเลยครับ
I must be out of my mind.
ปริศนาไข่มังกรทองคำ หลังได้ไข่มังกรทองคำมา แฮร์รี่ก็เริ่มไขปริศนาในภารกิจต่อไป จนเขาได้รับการช่วยเหลือจากเซดริก ดิกอรี เซดริกได้แอบบอกใบ้วิธีไขปริศนา พอถึงคืนวันพฤหัสก่อนภารกิจที่ 2 จะเริ่มไม่กี่วัน แฮร์รี่ก็แอบลุกออกไปจากเตียง เขาสวมผ้าคลุมล่องหนของพ่อ กางแผนที่ตัวกวน และเข้าไปยังห้องน้ำของพรีเฟกต์แฮร์รี่นั่งงงอยู่นาน ว่าเขามาทำอะไรที่นี่ ทันใดนั้นก็มีบางสิ่งปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเสียงที่คุ้นหู จนทำให้เขาสะดุ้งสุดตัว ถ้าเป็นฉัน ฉันจะพยายามเอามันใส่ลงไปใต้น้ำล่ะ เมอร์เทิล ฉันไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยนะ แฮร์รี่พูดอย่างโมโห ฟองสบู่ฟูฟ่องจนแทบจะไม่เห็นอะไรอยู่ดี แต่เขาก็อดรู้สึกแปลกๆว่า เมอร์เทิลแอบดูเขาผ่านทางก๊อกน้ำอันหนึ่ง ตั้งแต่เขามาถึงแล้ว ฉันปิดตาไว้ตอนเธอเข้ามา เธอไม่มาหาฉันเป็นชาติแล้วนะ เธอพูดพลางกระพริบตา และมองเขาผ่านกระจกแว่นตาหนาเตอะถ้วยอัคนี บทที่ 15 ไข่ปริศนากับตาวิเศษ
Long time no see. Oh.
พอได้รับคำแนะนำจากเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญแฮร์รี่ก็รีบกดไข่ลงไปใต้ผิวน้ำซึ่งตอนนี้ไข่ไม่ได้ร้องโหยหวนแล้วหากแต่มันกลายเป็นบทเพลงเพลงที่เขาฟังเนื้อร้องไม่ออกถ้าเขาไม่มุดลงไปใต้น้ำเพื่อฟังมัน สิ่งที่เจ้าถวิลหาคลาลาหายจะพัดพลายถูกลักพามาที่นี่หากปล่อยการผ่านพ้นแม้นาทีชั่วชีวีจะจากลับไม่กลับมาเพียงชั่วโมงคือกฎกำหนดให้คำกล่าวใบ้ถึงถิ่นควรเสาะหาคือต้นแหล่งแห่งเพลงนี้ชี้ชะตาไม่อาจร้องจากทั้งฟ้าและแผ่นดินนี่คือบทเพลงของชาวเงือกที่แฮร์รี่ได้ฟังเขาพยายามไขปริศนาจากบทเพลงและค้นพบว่ามีบางสิ่งที่สำคัญถูกขโมยไปจากเขาและเขาต้องลงไปข้างล่างนั่นใต้ทะเลสาบนั่นเพื่อนำของสำคัญกลับคืนมาแต่เขาจะทำยังไงล่ะข้างล่างนั่นมีชาวเงือกคอยต้อนรับเขาอยู่ไหนจะสิ่งมีชีวิตลึกลับแสนอันตรายอีกมากมายการจะดำลงไปใต้น้ำในทะเลสาบที่กว้างใหญ่และต้องอยู่ข้างล่างนั่นให้ได้อย่างน้อย1 ชั่วโมงเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่เขาคิดไม่ตกยังไม่นับอีกว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็นตอนยังเด็กดัดลี่ได้เรียนว่ายน้ำแต่ป้าเพทูเนียกับลุงเวอร์นอนที่หวังว่าสักวันแฮร์รี่คงจะจมน้ำตายไม่เคยใส่ใจให้เขาได้เรียนเลยสักครั้งถ้าจะให้ว่ายไปกลับในอ่างอาบน้ำก็พอไหวแต่นี่มันทะเลสาบฮอกวอตส์เลยนะ ก่อนเริ่มภารกิจที่2แฮร์รี่รอนและเฮอร์ไมโอนี่กำลังวุ่นอยู่กับการค้นหาวิธีที่จะให้แฮร์รี่มีชีวิตอยู่ใต้น้ำได้โดยไม่ต้องใช้ออกซิเจนพวกเขาเข้ามาในห้องสมุดและใช้เวลาค้นหาคาถาต่างๆทั้งเวลามื้อกลางวันแล้วก็ตอนค่ำรวมถึงตลอดวันหยุดสุดสัปดาห์แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะพบแต่ทางตันเมื่อถึงคืนก่อนภารกิจที่2เรียกได้ว่าเป็นค่ำคืนสุดฝันร้ายทั้งสามยังคงนั่งอยู่ในห้องสมุดพลิกตำราคาถาหน้าแล้วหน้าเล่าอย่างเอาเป็นเอาตายแต่ก็ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเป็นคำตอบให้กับพวกเขาจนในที่สุดเฟร็ดจอร์จก็ปรากฏตัวขึ้นในห้องสมุดพวกเขาเข้ามาตามตัวรอนกับเฮอร์ไมโอนี่ไปตามคำสั่งของศาสตราจารย์มักกอนนากัลเฟร็ดกับจอร์จบอกไม่ได้ว่าทำไมต้องตอนนี้ในคืนก่อนที่เพื่อนรักจะต้องไปผจญภัยใต้ทะเลสาบอย่างไม่รู้ชะตากรรมมาดามพินส์บรรณารักษ์ห้องสมุดเริ่มทยอยดับตะเกียงทีละดวงแฮร์รี่ก็เลยต้องรีบแบกหนังสือมาให้มากที่สุดแล้วมุ่งหน้าไปยังห้องนั่งเล่นบ้านกริฟฟินดอร์แต่เมื่อเขาพยายามอ่านทุกเล่มทุกหน้าทุกบรรทัดแฮร์รี่ก็ไม่เจอสิ่งใดเลยที่จะช่วยให้เขาอยู่ใต้น้ำได้เป็นชั่วโมงแฮร์รี่สวมผ้าคลุมล่องหนแล้วกลับไปที่ห้องสมุดอีกครั้งเขาตั้งใจว่าจะอยู่ที่นั่นทั้งคืนแต่ตีหนึ่งก็แล้วตีสองก็แล้วเขาก็ไม่เจอวิธีที่จะได้ผลลัพธ์เลยสักวิธีเป็นอันจบกันเขาบอกตัวเองนายทำไม่ได้พรุ่งนี้ก็เดินลงไปที่ทะเลสาบและบอกกับกรรมการอย่างนั้นเถอะแฮร์รี่คิดในใจอย่างสิ้นหวังถ้วยอัคนีบทที่16ภารกิจที่2
Potentially problematic. When's the last time you held your breath underwater for an hour, Hermione?
ความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจทำให้แฮร์รี่ผล็อยหลับไป เขาตื่นขึ้นมาเป็นเวลาอีก 10 นาทีที่ภารกิจที่ 2 จะเริ่ม เขาตื่นขึ้นเพราะด็อบบี้มาปลุกเขา พร้อมกันนั้นด็อบบี้ก็ได้บอกกับแฮร์รี่ว่าสิ่งใดที่ถูกขโมยไปจากเขา และเขาต้องไปตามหา ซึ่งนั่นก็คือรอนเพื่อนรัก จากนั้นด็อบบี้ก็ยัดหญ้าเหงือกปลา พืชวิเศษที่สามารถทำให้มนุษย์หายใจใต้น้ำได้ใส่มือแฮร์รี่ ตอนแรกแฮร์รี่ไม่ค่อยมั่นใจกับสิ่งนี้มากนัก อีกทั้งยังสงสัยด้วยว่าทำไมด็อบบี้ถึงรู้ทุกเรื่อง ทั้งเรื่องของรอนแล้วก็หญ้าเหงือกปลา แต่เมื่ออีก 10 นาทีภารกิจที่ 2 จะเริ่ม เขาก็ไม่มีเวลาที่จะมาคิดอะไรอีกแล้ว ภารกิจที่ 2 แฮร์รี่รีบวิ่งไปที่อัฒจันทร์ที่คาคั่งไปด้วยฝูงชน ทุกคนดูเหมือนจะรอแฮร์รี่อยู่เพียงคนเดียว ดัมเบิลดอร์ยิ้มให้เขา ในขณะที่คาคาลอฟกับมาดามมักซีม ไม่ได้มีท่าทีพอใจนักที่เห็นเขา เมื่อภารกิจที่ 2 เริ่มขึ้น เขาก็รีบล้วงหญ้าเหงือกปลาออกมาจากกระเป๋า แล้วยัดใส่ปาก เขาเดินลุยน้ำลงไปในทะเลสาบ ที่ตอนนี้มันเย็นจัด จนรู้สึกได้เลยว่ามันกำลังบาดเนื้อเหมือนกับว่าไม่ใช่น้ำแต่เป็นคมมีดที่กรีดลงไปบนขา ขณะเดียวกันเขาก็พยายามเคี้ยวหญ้าเหงือกปลาให้ละเอียด ท่ามกลางเสียงโห่ร้องและเสียงหัวเราะเยาะ ตอนนี้ภาพของแฮร์รี่เหมือนคนโง่ๆที่เดินลงไปในทะเลสาบ โดยที่ไม่ได้แสดงให้เห็นว่าเขามีวิธี หรือพลังพิเศษอะไรเลย แต่แล้วบางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้น ในฉับพลันทันที เขาก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ด้านข้างของลำคอ แฮร์รี่ยกสองมือขึ้นกุมลำคอ และรู้สึกว่าใต้หูของตนเกิดรอยแยกเป็นแนวยาว ลมเย็นโกรกผ่าน เขามีเหงือกเหมือนปลา แฮร์รี่ไม่หยุดคิดอะไรอีกแล้ว แต่ทำสิ่งเดียวที่เหมือนจะเข้าท่าที่สุด นั่นก็คือกระโจนพุ่งตัวลงไปในน้ำ ถ้วยอัคนีบทที่ 16 ภารกิจที่ 2 ตอนนี้แฮร์รี่กลายเป็นสิ่งเดียวของทะเลสาบไปแล้ว เขาลองกลืนน้ำอึกใหญ่ และรู้สึกถึงน้ำที่ไหลผ่านเหงือกอย่างนุ่มนวลและกรองออกซิเจนส่งไปยังสมอง มือและเท้าทั้งสองข้างตอนนี้มีพังผืดสีเขียวน่ากลัว เขามีครีบเหมือนปลาแล้ว ส่วนน้ำที่เย็นจัดจนบาดผิว ตอนนี้มันเย็นในแบบที่สบาย จนทำให้ตัวเบาหวิว แฮร์รี่คิดว่านี่สินะ คือความรู้สึกของปลา แต่ก่อนที่เขาจะแหวกว่ายด้วยครีบปลาที่เขามี จู่ๆเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญก็โผล่มาตรงหน้าทักทายเขา ก่อนที่เธอจะแนะนำให้แฮร์รี่ว่ายไปอีกทาง ทางที่จะพาให้เขาไปเจอกับชาวเงือก แฮร์รี่ขอบคุณเมอร์เทิลและแยกตัวออกมา เขาว่ายน้ำตรงไปเรื่อยๆ ราวๆ 20 นาที เขาพบว่าตอนนี้เขาว่ายอยู่เหนือพื้นโคลนสีดำอันกว้างใหญ่ และเริ่มได้ยินเสียงเพลงของพวกชาวเงือก เขาพยายามว่ายให้เร็วขึ้น ไม่ช้าเขาก็พบกับสิ่งปลูกสร้างของชาวเงือก มีก้อนหินขนาดใหญ่โผล่พ้นขึ้นมาจากโคลน ปรากฏเป็นภาพวาดของชาวเงือกถือหอกกำลังไล่ล่าปลาหมึกยักษ์ ว่ายต่อไปอีกนิด เขาก็พบกับถ้ำหินที่มีตะไคร่น้ำเกาะผุดขึ้นและเรียงรายเหมือนกับหมู่บ้าน ตามช่องหน้าต่างมืดๆ มีใบหน้าปรากฏให้เห็น ใบหน้าที่แตกต่างจากที่แฮร์รี่จินตนาการไว้ ชาวเงือกที่แฮร์รี่เห็นมีผิวสีอมเทา และผมยาวสีเขียวเข้มรกรุงรัง ตาของมันเป็นสีเหลืองเช่นเดียวกับฟัน พวกมันมีเชือกเส้นหนาร้อยก้อนหินห้อยไว้รอบคอ หางสีเงินโบกไปมาอย่างทรงพลัง ส่วนที่มือถือหอกอย่างมั่นคง แฮร์รี่ค่อยๆว่ายไป ชาวเงือกก็เริ่มเพิ่มจำนวนขึ้น พวกเขาต่างแหวกว่ายออกมา และจ้องมองแขกผู้มาเยือน นอกจากชาวเงือกแฮร์รี่ก็เห็นกรินดี้โรที่ถูกผูกล่ามไว้กับประตู พวกมันอยู่ที่นี่ในฐานะสัตว์เลี้ยง ตอนนี้แฮร์รี่ว่ายมาถึงจัตุรัสกลางหมู่บ้าน และพบกับฝูงชาวเงือกกลุ่มหนึ่งที่กำลังร้องเพลงประสานเสียง เพื่อเรียกให้ตัวแทนทั้งสี่ตรงมาหาพวกเขา ด้านหลังของชาวเงือกคือรูปปั้นชาวเงือกขนาดใหญ่ และภาพที่แฮร์รี่เห็นก็คือคนสี่คนถูกมัดไว้ที่ส่วนหางของรูปปั้น รอน เฮอร์ไมโอนี่ โชแชง และน้องสาวของเฟลอเดลากู ทั้งหมดถูกมัดไว้ และดูเหมือนจะหลับสนิท มีฟองอากาศผุดออกมาจากปาก แฮร์รี่รีบว่ายไปที่สี่ตัวประกัน ท่ามกลางสายตาจับจ้องของชาวเงือก ตอนแรกแฮร์รี่คิดว่าพวกนั้นจะพุ่งเข้าโจมตี แต่พวกเขากลับไม่ทำอะไรเลย พอเขาว่ายไปถึงสี่ตัวประกัน เขาก็พบว่าเชือกที่มัดไว้ มันคือพืชน้ำเส้นหนา ลื่นและเหนียวมาก แฮร์รี่ตัดสินใจว่ายไปหาชาวเงือกตนหนึ่งที่กำลังถือหอก เขาทำท่าทางเชิงว่าขอยืมหอก แต่ชาวเงือกตนนั้นส่ายหน้าแล้วก็หัวเราะเยาะเขา เขาเลยมองลงไปเบื้องล่างที่เต็มไปด้วยหิน เขารีบว่ายลงไป หยิบก้อนหินก้อนหนึ่งที่มีรอยหยักขึ้นมา เขารีบเอาหินตัดเชือกที่มัดรอนไว้ ซึ่งก็ใช้เวลาหลายนาทีกว่าเชือกจะขาด จากนั้นก็หันไปหาเฮอร์ไมโอนี่เพื่อจะตัดเชือก ทันใดนั่นเอง มือสีเทาแข็งแรงของชาวเงือกคว้าเขาไว้ ดึงตัวเขาให้ออกห่างจากเฮอร์ไมโอนี่ ตอนนี้ชาวเงือกหกตนกำลังว่ายล้อมแฮร์รี่ พร้อมกับส่ายหน้าและหัวเราะ เธอเอาตัวประกันของเธอไป ทิ้งคนอื่นๆไว้ ภารกิจของเธอคือนำเพื่อนของเธอกลับไป ชาวเงือกบอก ไม่มีทาง เธอเป็นเพื่อนของผมด้วย และผมก็ไม่ต้องการให้คนอื่นๆตายด้วย แฮร์รี่พูดอย่างฉุนโกรธ ฟองอากาศขนาดยักษ์ผุดออกมาจากปาก ถ้วยอัคนี บทที่ 16 ภารกิจที่ 2
But she's my friend too!
ในขณะที่แฮร์รี่กำลังพยายามยื้อยุดตัวประกันกับชาวเงือก เซดริกก็ว่ายตรงมาหา หัวของเขามีฟองอากาศขนาดใหญ่ห่อหุ้มไว้ เขาบอกกับแฮร์รี่ว่าเขาหลงทาง ส่วนเฟลอร์กับคลัมกำลังตามมา จากนั้นเซดริกก็ดึงมีดออกมาจากกระเป๋า ตัดเชือกที่มัดโชจนขาด แล้วก็พาโชว่ายน้ำหายลับไป ทั้งๆที่แฮร์รี่มาถึงก่อน เชือกรอนก็ขาดเรียบร้อย แต่เขาก็ยังไม่ไปไหน เขาพยายามมองหาคลัมกับเฟลอร์จนในที่สุดคลัมก็ปรากฏตัวขึ้น ภาพที่เห็นคือคลัมกับกางเกงว่ายน้ำ แต่ส่วนหัวของเขาเป็นฉลาม ชัดเจนว่าเขาพยายามแปลงร่างตัวเอง แต่สำเร็จแค่ส่วนหัว เขาว่ายไปหาเฮอร์ไมโอนี่และเริ่มใช้ฟันฉลามกัดแทะเชือก แต่ด้วยความที่ตำแหน่งฟันของเขาไม่เอื้อในการกัดเชือก แฮร์รี่ก็เลยยื่นหินให้คลัมเขารับไปและตัดเชือกจนขาด จากนั้นก็พาเฮอร์ไมโอนี่หายลับไป โดยไม่หันกลับมามอง ตอนนี้เหลือแฮร์รี่ รอน และก็น้องสาวของเฟลอร์ที่ดูไม่มีวี่แววเลยว่าเฟลอร์จะปรากฏตัวขึ้น แฮร์รี่ตัดสินใจดึงไม้กายสิทธิ์ออกมา เป็นเชิงบอกกับพวกชาวเงือกว่า เขาเอาจริงและอยากเข้ามาใกล้ เขาจะพารอนกับน้องสาวของเฟลอร์ไปให้ได้ ด้วยความที่ชาวเงือกไม่รู้เรื่องเวทมนต์ท่าทีเอาจริงของแฮร์รี่ทำให้พวกเขากลัว และหนีแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง แฮร์รี่รีบตัดเชือกของน้องสาวเฟลอร์จนขาด และว่ายน้ำพาทั้งสองขึ้นไปยังบนผิวน้ำ แต่ด้วยความที่น้ำหนักของรอนและเด็กหญิงเหมือนกระสอบถ่วงน้ำหนัก ก็เลยทำให้แฮร์รี่ต้องออกแรงว่ายมากขึ้นถึง 3 เท่า ที่สำคัญตอนนี้ฤทธิ์ของหญ้าเหงือกปลาเริ่มสลายแล้ว มือและเท้าของเขาเริ่มกลับมาเป็นคนเหมือนปกติ การหายใจก็เริ่มยากลำบาก เขาเริ่มรู้สึกถึงน้ำที่ไหลเข้ามาค้างอยู่ในปาก ในขณะเดียวกัน พวกชาวเงือกที่หนีแตกกระเจิงไป ก็เริ่มว่ายวนเวียนอยู่รอบๆตัวทั้ง3คน อีกแค่3 เมตรเท่านั้นก็จะพ้นผิวน้ำ เขาต้องทำให้ได้ และแล้วหัวของเขาก็โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำ ร่างกายของเขากลับมาเป็นมนุษย์เหมือนปกติ เขากลับมาหายใจได้อย่างเต็มที่ อากาศข้างบนนี้สดชื่นอย่างที่เขาไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน แฮร์รี่ส่งตัวรอนและน้องสาวของเฟลอร์ขึ้นมาบนผิวน้ำ ในขณะเดียวกันเขาก็เห็นศีรษะของชาวเงือกโผล่พ้นน้ำขึ้นมา พวกนั้นส่งยิ้มให้เขา พอรอนได้สติแล้วก็เห็นน้องสาวของเฟลอร์อยู่ข้างๆ เขาก็รีบถามแฮร์รี่ทันทีว่านายพามาด้วยเหรอ แล้วพามาทำไมกัน แฮร์รี่ก็ตอบตามความจริงไปว่า เขาไม่เห็นเฟลอร์ลงไปที่นั่น แล้วเขาก็ทิ้งไว้ไม่ได้หรอก เขาก็เลยช่วยมาด้วย ซึ่งภายหลังเขาก็มารู้ว่าที่เฟลอร์ไม่ได้ไปช่วยน้องสาว ก็เพราะว่าเธอถูกกลินดิโรโจมตีนั่นเอง แฮร์รี่เอ้ย นายไม่ได้เป็นจริงเป็นจังกับเนื้อเพลงหรอกใช่ไหม ดัมเบิลดอร์ไม่ปล่อยให้เราคนใดคนหนึ่งจมน้ำตายหรอก ก็แค่ให้แน่ใจว่านายจะกลับมาตามเวลาที่กำหนดหรอกนะ ฉันหวังว่านายคงไม่ได้เสียเวลาทำตัวเป็นพระเอกอยู่ข้างล่างนั่นหรอกนะ รอนพูด แฮร์รี่รู้สึกว่าตัวเองโง่เง่าและขุ่นใจนิดๆ รอนก็พูดได้สิ เขาหลับไม่รู้ไม่ชี้ เขาไม่ได้มาเห็นว่าใต้ทะเลสาบนั่นน่ากลัวแค่ไหน มีชาวเงือกถือหอกที่หน้าตาพร้อมจะลงมือสังหารได้ทุกรูปแบบ ตีวงล้อมไว้ ถ้วยอัคนี บทที่ 16 ภารกิจที่ 2
You saved her even though she wasn't yours to save.
เมื่อทั้ง3คนขึ้นมาบนอัฒจันทร์ เฮอร์ไมโอนี่ก็รีบตรงมาหาแฮร์รี่ เธอดีใจที่แฮร์รี่หาวิธีหายใจใต้น้ำได้สำเร็จด้วยตัวเอง แต่แฮร์รี่ยังไม่กล้าบอกเธอเรื่องดอบบี้ เพราะตอนนี้คาคาลอฟกำลังจ้องมองเขาอยู่ จากนั้นดัมเบิลดอร์ก็เดินตรงไปคุยกับประมุขของชาวเงือกที่ริมน้ำ ด้วยความสามารถของเขาในการพูดภาษาชาวเงือก สักพักเขาก็เรียกกรรมการมาประชุมเพื่อหารือเรื่องคะแนน ซึ่งดูเหมือนว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงลำดับคะแนน ไม่นานการประกาศคะแนนของภารกิจที่ 2 ก็เริ่มขึ้น หลังกรรมการได้หารือกับเมอร์คัส ประมุขของชาวเงือก ซึ่งเขาได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นใต้ทะเลสาบให้ฟัง โดยคะแนนของตัวแทนแต่ละคน จากคะแนนเต็ม 50 เป็นดังนี้ เฟลอเดอลากูได้ 25 คะแนน เธอใช้คาถาฟองอากาศครอบศีรษะได้อย่างดีเยี่ยม แต่ถูกกลินิโลทำร้ายเมื่อเข้าไปใกล้จุดหมาย จึงไม่อาจพาตัวประกันกลับมาได้ เซดริก ดิกกอรีได้ 47 คะแนน เขาใช้คาถาฟองอากาศครอบศีรษะเช่นกัน และกลับมาพร้อมกับตัวประกันเป็นคนแรก แม้จะกลับมาหลังจากครบกำหนด 1 ชั่วโมงไปแล้ว 1 นาที วิกเตอร์คลัมได้ 40 คะแนน เขาใช้คาถาแปลงร่าง แต่ทำได้ไม่สมบูรณ์ แม้จะใช้ได้ผล และกลับมาพร้อมกับตัวประกันเป็นคนที่ 2 ส่วนแฮร์รี่พอตเตอร์ เขาใช้หญ้าเหงือกปลาได้อย่างมีผลดีเยี่ยม เขากลับมาเป็นคนสุดท้ายและเกินกำหนด 1 ชั่วโมง แต่ประมุขชาวเงือกบอกว่าแฮร์รี่ไปถึงตัวประกันเป็นคนแรก และการที่เขากลับมาช้า ก็เพราะมุ่งมั่นที่จะนำตัวประกันทั้งหมดกลับมาอย่างปลอดภัย ไม่ใช่แต่เฉพาะตัวประกันของตัวเอง และกรรมการส่วนใหญ่รู้สึกว่านี่คือการแสดงออกถึงคุณธรรม และมีค่าเท่ากับคะแนนเต็ม แฮร์รี่จึงได้คะแนน 45 คะแนน เป็นอันดับที่ 2 ของภารกิจที่ 2
We've agreed to award him Second place.
รอนกับเฮอร์ไมโอนี่ปรบมือดีใจ พวกเขามองหน้าแฮร์รี่ด้วยใบหน้าฉุนโกรธกึ่งเห็นใจ แต่ก็หัวเราะออกมาด้วยความปิติ ในขณะที่แฮร์รี่ยังคิดว่าตัวเองโง่เง่าอยู่ดี ทั้งคำแนะนำจากเซดริก ความช่วยเหลือของเมอร์เทิล ไหนจะความลับที่ด็อบบี้แอบมาบอกเขาอีก อันที่จริงภารกิจนี้เขาแทบจะไม่ได้ใช้ความสามารถตัวเองเลย เว้นเสียแต่คุณธรรมอันสูงส่ง ที่ทำให้เขาได้ที่สองของภารกิจ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ภูมิใจกับมันสักเท่าไหร่ เมื่อปมทั้งหมดถูกคลี่คลาย ความจริงเรื่องปริศนาไข่ทองคำที่เซดริกมาบอกแฮร์รี่ และเรื่องที่ว่าทำไมด็อบบี้ถึงรู้เรื่องตัวประกัน และเรื่องความพิเศษของหญ้าเหงือกปลา ซึ่งล้วนแล้วเกิดจากความช่วยเหลือของบาร์ตี้คราวช์จูเนียร์ในร่างของมูดี้ อันที่จริงบาร์ตี้ให้หนังสือเรื่องพืชน้ำวิเศษเมดิเตอร์เรเนียนและสรรพคุณกับเนวิล และหวังว่าแฮร์รี่จะถามเนวิล แต่ผิดแผน แฮร์รี่ไม่ถามอะไรเลยกับเนวิล บาร์ตี้คราวช์จึงเปลี่ยนแผนไปที่ด็อบบี้ เขาหลอกล่อให้ด็อบบี้มาอยู่ใกล้ๆ แล้วแกล้งคุยเสียงดังกับมักกอนนากัลเรื่องตัวประกันและเรื่องสรรพคุณของหญ้าเหงือกปลา เมื่อด็อบบี้ได้ยิน เขาก็รีบวิ่งเร็วจีไปที่ตู้เก็บเครื่องยาของสเนปขโมยหญ้าเหงือกปลา แล้วรีบไปปลุกแฮร์รี่ที่ห้องสมุด เธอลงไปในน้ำนานเหลือเกินพอตเตอร์ ฉันคิดว่าเธอจมน้ำตายไปแล้ว แต่โชคดีที่ดัมเบิลดอร์เห็นความโง่เง่าของเธอ เป็นคุณธรรมสูงส่ง และให้คะแนนเธอสูงเพราะเรื่องนี้ ฉันค่อยหายใจทั่วท้องอีกครั้ง บาร์ตี้คราวช์จูเนียร์พูด ถ้วยอัคนี บทที่ 35 เซรุ่มจับเท็จ
But
You won because I made it so, Potter.
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของภารกิจที่ 2 ในการประลองเวทไตรภาคี เกิดอะไรขึ้นบ้างใต้ทะเลสาบฮอกวอตส์ แน่นอนครับว่าเรื่องราวที่แอดเล่าแอดยกมาจากหนังสือนะครับ ซึ่งมันจะต่างกับภาพยนตร์อยู่หลายจุดพอสมควรเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ กับโปรน้องไข่ Grooming 15-16 มกราคมนี้ ลดราคาเหลือ 1,590 บาท แต่ยิ่งไปกว่านั้น 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนของวันที่ 15 มกราคม จะเหลือเพียงเครื่องละ 1,400 บาทเท่านั้นครับ เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองด้วยไข่ Grooming กันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย หรือจะกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย